สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยได้ยินไหมคะว่าโรคไตเนี่ยเขาเรียกว่าภัยเงียบ
ครับ ใช่เลยครับ
คือมันน่ากลัวตรงที่ว่าอาการแรก ๆ แทบไม่มีเลย กว่าจะรู้ตัวอีกทีไตก็อาจจะเสียหายไปเยอะแล้ว
ถูกต้องครับ หลายคนเลยชะล่าใจไป
วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ แบบให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ ทั้งเรื่องการดูแลการป้องกัน แล้วก็ทางเลือกในการรักษาต่างๆ ที่จริง ๆ แล้วมีมากกว่าแค่การฟอกไตอย่างที่หลายคนคิด
ครับผมเป็นเรื่องสำคัญมากครับ โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ที่พบว่าคนรุ่นใหม่ๆ ก็มีความเสี่ยงโรคไตกันเยอะขึ้นนะ จากไลฟ์สไตล์การกินอยู่
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
การรู้แต่เนิ่นๆนี่ช่วยได้เยอะจริง ๆ ครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เอาแบบพื้นฐานเลยนะคะ โรคไตเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรคะทำไมเราต้องกังวลกันขนาดนี้
ครับ พูดง่ายๆก็คือ ไตเราเนี่ยทำหน้าที่เหมือนเครื่องกรองของเสียในเลือดนะครับ พอมันทำงานผิดปกติไป ของเสียมันก็ค้างอยู่ในร่างกาย
อือหือ
ซึ่งโรคไตมันก็มีทั้งแบบเฉียบพลัน ที่อาจจะเกิดขึ้นเร็ว แล้วก็อาจจะหายได้ กับแบบเรื้อรัง อันนี้จะค่อยๆ เสื่อมลงไปเรื่อยๆ ครับ
แบบเรื้อรังนี่เองสินะคะ ที่น่ากังวล เพราะมันค่อยเป็นค่อยไป
ใช่ครับ แบบเรื้อรังนี่แหละครับ ที่เป็นภัยเงียบจริง ๆ
โอเคค่ะ งั้นมาถึงเรื่องสำคัญเลย แล้วเราจะดูแลไตเรายังไงดีคะ ให้มันแข็งแรงอยู่กับเราไปนานๆ มีวิธีป้องกันง่าย ๆ ที่พอจะทำตามได้ไหมคะ
มีแน่นอนครับ หลักๆ เลยก็คือการปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ อาจจะฟังดูคุ้นๆ แต่ผมขอเน้นจุดที่คนมักจะมองข้ามไปนะครับ
ได้เลยค่ะ
อย่างแรกเลย เรื่องอาหาร อันนี้สำคัญมากไม่ใช่แค่ลดเค็มที่เราเติมเองนะ
ค่ะ
แต่ต้องระวังโซเดียมที่มันแฝงมากับอาหารแปรรูป พวกซอส น้ำจิ้มต่างๆ นี้ตัวดีเลย
อ๋อ พวกนี้เยอะจริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วก็พยายามลดพวกเนื้อแดง ไขมันสัตว์ หันมากินปลา เต้าหู้ ผัดผลไม้ให้มากขึ้น แล้วก็ดื่มน้ำเปล่าให้พอดีวันละประมาณ 6-8 แก้ว หรือราวๆ 2 ลิตร ถ้าไม่มีข้อจำกัดเรื่องน้ำนะครับ
ค่ะ
ต่อมาก็เป็นเรื่องไลฟ์สไตล์ อันนี้ก็ตรงไปตรงมา คุมน้ำหนักตัว ออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ต้องบ่อยแค่ไหนคะถึงจะเรียกว่าสม่ำเสมอ
ก็ตั้งเป้าไว้อย่างน้อยวันละ 30 นาที สัก 5 วันต่อสัปดาห์ก็ถือว่าดีมากแล้วครับ แล้วก็แน่นอน งดบุหรี่ ลดแอลกอฮอล์จัดการความเครียด พวกนี้ก็ช่วยได้เยอะ
อืม ค่ะ
อีกส่วนที่สำคัญมาก ๆ คือเรื่องสุขภาพโดยรวมครับ ใครมีโรคประจำตัวอย่างความดันสูง เบาหวาน เกาต์ไขมันในเลือดสูง ต้องคุมให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีให้ได้
ความดันนี่ควรจะเท่าไหร่คะ
ควรจะต่ำกว่า 130-80 มิลลิเมตรปรอทครับ ส่วนเบาหวานก็ดูที่ค่าน้ำตาลสะสม หรือ HbA1c ควรต่ำกว่า 7.0%
ค่ะ
และอีกอย่างที่ต้องย้ำเลยคือเรื่องยาครับ โดยเฉพาะยาแก้ปวดกลุ่ม NSAID ที่เราซื้อกินกันเองง่ายๆ เนี่ย
อ๋อ พวกไอบูโพรเฟนอะไรพวกนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ พวกนั้นแหละ ไม่ควรกินพร่ำเพรื่อ หรือกินต่อเนื่องนานๆ โดยไม่ปรึกษาแพทย์นะครับ แล้วก็พวกยาสมุนไพร ยาลูกกลอนที่ไม่รู้ที่มาที่ไป อันนี้ก็เสี่ยงเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายครับ การตรวจสุขภาพประจำปี เช็คค่าการทำงานของไต อันนี้ห้ามขาดเลย โดยเฉพาะคนที่มีความเสี่ยงสูง เช่น ผู้สูงอายุ หรือคนที่มีโรคประจำตัวที่ว่ามา
ฟังดูแล้วการป้องกันนี่ครอบคลุมหลายด้านเลยนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องที่เราพอจะปรับได้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับ เริ่มทีละเล็กทีละน้อยก็ได้ครับ
ทีนี้มาถึงส่วนที่อาจจะน่ากังวลสำหรับบางคนแล้ว ถ้าสมมุติว่าไตเริ่มเสื่อมไปแล้ว หรือเป็นโรคไตในระยะท้ายๆแล้วจริง ๆ ทางเลือกในการรักษามันมีอะไรบ้างคะจำเป็นไหมว่าทุกคนต้องลงเอยด้วยการฟอกไต
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็เป็นความเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อนกันเยอะ จริง ๆ แล้วไม่ใช่ทุกคนที่ต้องฟอกไตครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ แล้วการฟอกไตเองก็ไม่ใช่ทางเลือกเดียวที่มีอยู่ การตัดสินใจว่าจะรักษาแบบไหนเนี่ย มันต้องดูหลายอย่างประกอบกัน ทั้งความรุนแรงของโรค สภาพร่างกายโดยรวมของผู้ป่วยเอง แล้วก็ต้องเป็นการตัดสินใจร่วมกันระหว่างผู้ป่วย ครอบครัว แล้วก็ทีมแพทย์ด้วย ที่เรียกว่า shared decision making
การตัดสินใจร่วมกัน
ใช่ครับ ทางเลือกแรกเลยถ้าไตยังไม่ได้เสื่อมไปมาก ก็คือการรักษาแบบประคับประคองเพื่อชะลอความเสื่อมของไต อันนี้ก็จะเน้นการใช้ยา คุมอาหาร ปรับพฤติกรรมอย่างเข้มงวดเลย เพื่อถนอมไตที่เหลืออยู่ให้ทำงานได้นานที่สุด ดีก็คือการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม หรือ hemodialysis
ค่ะ อันนี้คือที่เห็นไปทำที่โรงพยาบาลบ่อยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เอาเลือดออกมาฟอกผ่านเครื่อง แล้วก็ใส่กลับเข้าไป ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีเทคโนโลยีที่เรียกว่าการฟอกเลือดประสิทธิภาพสูง หรือ online hemodiafiltration ที่อาจจะช่วยลดภาวะแทรกซ้อนบางอย่างได้ดีกว่าแบบเดิมๆด้วย
อ๋อ มีแบบประสิทธิภาพสูงด้วย
ครับ อีกวิธีหนึ่งคือการล้างไตทางช่องท้อง หรือ peritoneal dialysis อันนี้จะใช้น้ำยาพิเศษใส่เข้าไปล้างในช่องท้องเราเอง อาศัยเยื่อบุช่องท้องเป็นตัวกรอง
อันนี้ต่างจากฟอกเลือดเยอะไหมคะ
ต่างกันที่วิธีทำครับ อันนี้ข้อดีคือ ผู้ป่วยส่วนใหญ่ทำเองที่บ้านได้ ไม่ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆ ก็จะยืดหยุ่นเรื่องเวลามากกว่า แต่ก็ต้องดูแลเรื่องความสะอาดมากๆเลยนะครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
และทางเลือกที่ถือว่าดีที่สุดถ้าทำได้นะครับ ก็คือการปลูกถ่ายไตหรือ kidney transplantation
ปลูกถ่ายไต
ครับ เพราะว่าเป็นการใส่ไตใหม่เข้าไปทำงานแทนไตเดิมเลย ช่วยให้คุณภาพชีวิตกลับมาใกล้เคียงปกติได้มากที่สุด ลดอัตราการเสียชีวิต แล้วก็ค่าใช้จ่ายในระยะยาวก็น้อยกว่าการฟอกไตด้วย
ฟังดูดีที่สุดเลยค่ะ แต่ว่า
แต่ปัญหาใหญ่ในบ้านเราคือ ไตบริจาคมีไม่พอครับ ตอนนี้มีคนรอไตอยู่ประมาณ 6,000 กว่าคนเลยนะ
โอ้เยอะมาก
ครับ แล้วระยะเวลารอโดยเฉลี่ยก็เกือบเกือบ6 ปีเนี่ย ขณะที่ไตจากผู้บริจาคสมองตายมีแค่ปีละประมาณ 700-800 ไต ส่วนจากผู้บริจาคที่มีชีวิตอยู่ก็ราวๆ 200 ไตต่อปี มันไม่สมดุลกันเลย
มีหน้าล่ะคะถึงรอนานมาก
ครับ ก็เลยมีความพยายามจะส่งเสริมให้มีการปลูกถ่ายไตแต่เนิ่นๆ ก่อนที่จะต้องเริ่มฟอกไต หรือแม้กระทั่งการปลูกถ่ายไตข้ามหมู่เลือด เพื่อเพิ่มโอกาสให้ผู้ป่วยครับ
แสดงว่าก็มีการพัฒนาเทคนิคใหม่ ๆ มาช่วยตลอด แล้วนอกเหนือจากฟอกเลือด ล้างช่องท้อง ปลูกถ่ายไต มีทางเลือกอื่นอีกไหมคะสำหรับบางคนที่อาจจะไม่เหมาะกับวิธีเหล่านี้เลย
มีครับ เป็นอีกทางเลือกที่สำคัญเหมือนกัน เรียกว่าการดูแลแบบประคับประคองโดยไม่ฟอกไต หรือ conservative kidney management
อันนี้คือไม่รักษาแล้วหรอคะ
ไม่ใช่ไม่รักษาครับ แต่เป็นการเปลี่ยนเป้าหมายการรักษา คือเราไม่ได้มุ่งเน้นการยืดชีวิตด้วยการบำบัดทดแทนไตแล้ว แต่จะเน้นไปที่การดูแลแบบองค์รวม ทั้งร่างกาย จิตใจ สังคม เพื่อให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ควบคุมอาการต่างๆ ที่ทรมาน
อ๋อ เน้นคุณภาพชีวิต
ใช่ครับ ให้ผู้ป่วยจากไปอย่างสงบตามธรรมชาติ ทางเลือกนี้มักจะพิจารณาในผู้ป่วยที่สูงอายุมากๆ หรือมีโรคร่วมอื่น ๆ ที่รุนแรงหลายอย่าง ซึ่งการฟอกไตอาจจะไม่ได้ประโยชน์มากนัก หรืออาจจะทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลงด้วยซ้ำ โดยจะมีการวางแผนการดูแลล่วงหน้าร่วมกันกับผู้ป่วยและครอบครัวอย่างชัดเจนครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มีทางเลือกที่หลากหลายจริง ๆ นะคะเนี่ย
ครับผม
สรุปแล้วก็คือการป้องกันนี้ดีที่สุดเลยนะคะ เริ่มได้ง่าย ๆ จากการปรับชีวิตประจำวันของเราเอง แต่ถ้าหากไตเริ่มมีปัญหาแล้ว ก็อย่าเพิ่งท้อใจ หรือคิดว่าต้องฟอกไตอย่างเดียว ยังมีทางเลือกการรักษาอีกหลายแบบ
ถูกต้องครับ
และที่สำคัญคือการพูดคุยกับคุณหมอและทีมรักษา เพื่อหาทางเลือกที่เหมาะสมกับตัวเรามากที่สุด หรือ shared decision making ที่คุณหมอว่านะคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือหัวใจสำคัญ และขอเน้นย้ำอีกครั้งนะครับ การตรวจสุขภาพประจำปี เช็คการทำงานของไตเป็นเรื่องที่สำคัญมากจริง ๆ อย่าละเลยเด็ดขาด เพราะอย่างที่บอกครับ ไตเป็นภัยเงียบ รู้เร็วจัดการได้เร็วย่อมดีกว่าเสมอ
ค่ะ ได้ความรู้ความเข้าใจที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ยินดีครับ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้คุณผู้ฟังได้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะว่า เมื่อเรารู้แล้วว่าไตทำงานเงียบๆ แต่ไลฟ์สไตล์ของเราส่งผลกับมันโดยตรงขนาดนี้ มีสิ่งเล็กๆ อะไรบ้าง ที่เราแต่ละคนอาจจะเริ่มปรับ หรือเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อดูแลไตของเราให้ดีที่สุด